หมูกระทะ <laughs>
สวยจังเลยดอกมันออกอ่ะ
ใช่
มันต้นสีแดงเลยดอก
นี่
โอ้น่ารักเลย
ขนจากตึกนี้ ไปตึกนี้ <laughs> ขน แต่ละคนถือถาด ถือกระปุก นี่ บรรยากาศตอนเย็น หอพัก <laughs> ไปกินหมูกระทะกัน ไปกัน นางแค่นี้ก็เมื่อยแหละ ชั้นไหนนะ ชั้น6ชั้น6
รอแล้ว
ทางถาดไปเลย หมูกระทะลอยฟ้า หมูกระทะลอยฟ้า
เจนี่
โอ้เสียงบรรยากาศเสียงเพลงต้องห้องนี้แน่เลย ห้องไหนเปิดเพลงอ่ะ
โอ้
ทุกคน เธอ
เอ้าก็ไม่รู้
แล้ว
โอ้ยซื้อมาอีกตั้งเยอะเลยเป็นตู้อีกทีเนี้ย
พร้อมกินอ่ะยายดู
จริงเหรอไม่บอกว่าพร้อมกิน
ใช่
บอก
โอ้
ไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว
นี่
ก็บอกว่าเนี่ยมี
ขายมา
ป้าที่โทษนะ
อันที่ทำกรไว้คือยังไงคะเนี่ย
ไหน
มันกรเยอะมากเลยอ่ะ3กรอ่ะข้างหน้าอีกกรที่4อ่ะ ห้องนี้มันไม่ปลอดภัยยังไงอ่ะ
คนสวยไง
ก็สวยไงข่าวเยอะ
ฉัน FC เข้านี่
แต่คนแย่งกันเยอะไง
ใช่แย่งกันเข้าหนูแย่งกันออกแย่งกันออกถึงพอปะเนี่ย
แย่งกัน
เวอ
อยู่ในตู้เย็น
หนูก็ลืมมาออกมา
น้ำซุปอยู่ในตู้เย็น
จุ้งจุ้งจุ้ง
เอาลูกชิ้นตัดใส่ไปในนี้ด้วยได้นะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ยถ้าไม่ยี่ห้อหนูไม่กินนะน้ำจิ้มอ่ะ
เอา ป้าโหแชมย่างดี
ก็มียี่ห้อมันก็มียี่ห้อทุกอย่าง
ต้องกินแบบคุณนิดบอก
ฮะ
ต้องกินแบบคุณนิดบอก
หายใจหายคอเลย
ยังไม่เวลาหายใจหายคอ
พี่แตง
เราจะย่าง
มากินหมูกระทะกันเถอะ
มาผักเยอะเลย กินหมูก็ได้ก็ได้ไม่ต้องกินผัก
ชิว
ควันไม่มี มีที่ไหนละควัน
ทำไมทุกคนต้องกลัวควันนะ
มาใส่แว่นไง
ใช่
เปิดเครื่องหมุนกัน
ใส่แว่นไง อุ้ยเยอะกินกันไม่พอ
หนูเพิ่ง
มีหนูเนี่ย
กลับเข้าบ้านเนี่ย หนูไปตอนเล่นตั้งแต่
เจ้าของห้องไม่ได้ชวนแม่เจ้าของคนไม่เอาแล้วหัวเราะ
ไม่ใช่
มาเร็วๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
มีซื้อมาแล้วค่ะ
โอ้
ฮะ
ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
กระทะลอก
อ๋อนี่กินได้เลยค่ะพี่เพราะว่าหนูกำลังจะทำพี่หนิงบอกว่าจะไปทำทำไมกินได้เลยเขาถือถาดเลย
ผัดผัก
เป็นบังขายถั่วมาเลย
หอม
พร้อมค่ะเอาถ่ายรูปไปให้แกดู พี่แจง
เยอะเยอะมาก อ่ะถ่ายยัง
ไหนโรงพยาบาล
ไหน
ไหนไหนไหน
อ๋อ
เวอ
มันไม่มีมีแต่ของเก่าอ่ะ
ร์เวอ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 ร์ของเก่าก็เอารถย้ายไม่เป็นไรหรอก
แต่มันไม่น่าหรอกเพราะว่ามันตากแดดแห้งตลอดมันไม่มีนะ
ใช่
กินได้ ขนาดไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขากินมือสองกินได้
เยอะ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 
ล้างไว้อยู่แต่มัน ไม่เหมือนหิวนะเราอ่ะโหไปวิ่งรอบเดียวกินหมู3 กิโล
<laughs> ไม่ยังไม่ถึง 3 กิโล
เห็นพี่หนิงกินได้ก็ดีแล้วกินเก่ง อืม
โอ้ยชีสเยิ้มเยิ้มว่า
เดินไป 5 โล มากินเพิ่มอีก10 โล
ยังอุตส่าห์คิดถึงน้อง
ตอนแรกจะตำไอ้นี่ข้าวโพดกินกัน ปรากฏ
เออมันมีข้าวโพดอยู่แต่
ตำข้าวโพด
เนี่ย
เฮ้ยพอไปเปิดตู้เย็นเอ้ามีหมูกระทะ เออเปลี่ยน
อ้าวเหรอ
ตู้เย็นที่ทำงานนะเออเฮ้ย
อ๋อ ตู้เย็น
เรื่อยๆ
นึกว่าตู้เย็นตัวเอง
หมูกระทะ
เรื่อยๆเถอะหนูไม่ว่า
ใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบบุญของเราอะ
อืม
เราอยู่กับอะไรของเจ้าหน้าที่สุนทรกรรม
ก็เลยเออเฮ้ยเออชวนม้วนนี้กินดีกว่า ดีกว่าเอาไปทิ้ง
เดียวไม่ได้นะ
ย
เออ
กะเพีราลูกเดียวอะไรเงี้ย
สชีสชีสชีส
ใช่
เพราะวันนั้นน่ะน้องเขาหามาให้แล้วหนูกินข้าวแดกข้าวกินกลับบ้านตั้งแต่6 โมง
อืม
หนูไม่เคยไปหางานแบบนั้น
หนูไม่เคยเจอ งานแบบนี้
งวดหน้างวดหน้ารู้สึกเป็นที่ไปโรงพยาบาลอ่ะจะเป็นข้าวต้มกุ้ง
เออ โอ้เนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นแบบ
ว้าว
morning talk อะลูกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าสภากาแฟอะ
อืม
คือหนูจะไม่กินอะไรไป
เออ
ใช่เพราะมีเลี้ยงไม่ต้องกินหรอก
เลิศ
ไม่แต่ถ้าเขาเลี้ยงก็โอเคไงเพราะเขาไม่เลี้ยงไงก็เลย
เลี้ยงดิไม่เลี้ยงได้ไงล่ะ เขาต้องเลี้ยง มานั่งได้แล้ว
นางก้อนย่าย
มานั่งได้แล้ว
นั่งเราเด้อ